อ่ะเรามาคุยเรื่องตะกรุดพ่อแทนกันก่อนเดี๋ยวค่อย นะ ไปทางอื่น ปวดใจครับ ไม่เป็นไรครับผมให้กำลังใจผมเข้าใจนะเราเป็นคนที่รักฟุตบอลด้วยกันเราเข้าใจ โดยที่แล้วอาจารย์เอกได้เหรอ ผมไม่รู้ว่าใครได้ไปตะกรุดเงินพ่อลุง นี่นะครับ ตะกรุดพ่อแทน อ่า ตะกรุดพ่อแทนเนี่ย มีสองอย่างนะ มีตะกรุด เมตตา นี่ตะกรุดพ่อแทนชุดสุดท้ายแล้วล่ะที่ไปตามแงะเข้ามาเนี่ย อ่ะใครอยากได้ตะกรุดพ่อแทนเดี๋ยวแกะก่อน ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่า คือตะกรุดชุดเนี้ย อันนี้เป็นข้อมูลเลยนะ
ครับ
ปู่โต๊ะเนี่ย เขาบอกปู่โต๊ะกับพ่อแทนเนี่ย ปู่โต๊ะเนี่ยมา อยู่กับพ่อแทนหนึ่งพรรษา
อืม
ด้วยความที่ว่า เขานิมนต์พ่อแทน เข้าไปเสกพระยันไกเซอร์ที่วัดอิน
อืม
ในโบสถ์วัดอินนะ ปู่โต๊ะเป็นพระกรุงเทพเป็นพระ เขาเรียกว่าเป็นพระเก่งพระดัง
อ่าใช่
อ่าเบอร์หนึ่งของกรุงเทพตอนนั้นคือปู่โต๊ะปรากฏว่านิมนต์เข้าไปเสกในโบสถ์วัดอินกับพ่อแทน พ่อแทนเนี่ยเสกจนรัศมีเนี่ยขึ้นรอบตัว ปู่โต๊ะก็เห็นลูกศิษย์ก็เห็นคนอยู่ในโบสถ์คนเทกระโถนเห็นหมด ปู่โต๊ะก็เลยออกปากว่า หลังหลังหลังเสกเสร็จนะถ้าพิธีไหนนะมีพ่อแทนน่ะไม่ต้องนิมนต์ท่านไปก็ได้
อืม
อ่าท่านบอกว่าพ่อแทนองค์เดียวเนี่ยก็ที่สุดละ
ครับ
ปู่โต๊ะเนี่ยก็ยังมานะแลกเปลี่ยนวิชากับพ่อแทนเนี่ย เขาบอกเพียงพรรษาเต็มๆงานศพหลวงพ่อแทนเนี่ยปู่โต๊ะมานะครับเสนนท์น่ะเป็นคนขับรถพาหลวงปู่โต๊ะมางานศพพ่อแทน
ครับ
นี่คือเรื่องราวระหว่างปู่โต๊ะกับพ่อแทนแล้วก็มีกระแสเขาบอกว่าอ่า ตะกรุดเนี่ย อ่ามียันนะลือชา อ่าเป็นตะกรุด นะ ปู่โต๊ะกับพ่อแทนทำด้วยกัน โอเคครับเราไปดูกันครับว่าอันนี้เป็นยันอะไร นะครับ ตื่นเต้นไหม ดอกเนี้ย เป็นยันนะลือชา
อืม
ดอกนี้เป็นยันนะลือชาครับ ซึ่งผมจะต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะ
ครับ
ว่ายันเนี้ย ปู่สุขใช้
ครับปูสุกวัดปากของมาครับ
ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า ใช้ยันนี้
อืม
ลูกศิษย์ปู่สุขพ่อแทน
อืม
ลูกศิษย์ปู่สุขปู่โต๊ะ
ใช่ครับพี่
อ่านะครับเราไปดูกันว่าตะกรุดชุดเนี้ยมี นะยันอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเข้ามาแล้วแกะสมัยก่อนเนี่ยเขายังมีเหรียญห้าสิบสตางค์ใส่ไว้ในนี้เลย
มีอิสวาตุด้วย
ใช่ครับ อ่ะเราไปดูครับว่าตะกรุดชุดนี้มีนะตะกรุดอะไรบ้าง ณลือชา
เหมือนกันเลยพี่
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
นะตะกรุดชุดเนี้ยข้างในเนี่ยจานณลือชา
ครับ แสดงว่าทั้งชุด
ทุกดอก
ทุกดอกนะลือชา
ณลือชาก็คือยันที่ปู่โต๊ะเนี่ย
ครับ
ใช้ในหลังพระหลวงปู่โต๊ะ
ใช่
ครับกูดดิวนิ่งมิเชลลิม
ปิดตาผมเป็นใส่ก็ใช้นะลือชา
เอาละครับ ตะกรุดณลือชาชุดนี้ได้มาจากวัดแก้วฟ้าทั้งหมด
อืม
ได้มาชุดเดียวกันพร้อมกับพระหลวงพ่อแทนที่ผมได้มา
ครับ
ถ้าถามใจเราตอนนี้นะ
เป็นไงพี่
ตอนที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยผมแกะ ส่งถามสายตรง
ครับ
สายตรงบอกเนี่ยลายมือปู่โต๊ะเลยพี่โอ๊ต
อืม
แต่ทำไมใจเราคิดว่า ใจเราก็ยังคิดว่าเป็นพ่อแทนอยู่ดีอะ
อืม
ผมบอกนะใจผมอะคิดว่าพ่อแทน
ครับ
เพราะยันนะลือชาเนี่ยเป็นยันปู่สุขพ่อแทนก็เป็นศิษย์
ใช่
เอกปู่สุขใกล้ชิดอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ครับ
ทุกดอกลายมือเดียวกันได้ครับ เนี่ยอ่ะผมแกะให้ดูแบบเต็มๆอันนึงเลย นะครับ นี่เป็นยันนะลือชาที่หลวงปู่สุขใช้ จานในหลังพระหลวงปู่สุข
ครับ
แล้วลูกศิษย์หลวงปู่สุขก็ยังใช้ยันนี้กัน
อืม
แล้วพ่อแทนคือหนึ่งในศิษย์ปู่สุข ผมส่งให้สายตรงปู่โต๊ะดูสายตรงปู่โต๊ะปู่โต๊ะใจเราก็ยังเชื่อเป็นพ่อแทน
ครับ
เพราะชุดเนี้ยได้มาพร้อมพระพ่อแทนทั้งหมด
ครับ
พ่อแทนจริงๆผมบอกเลยพ่อแทน นะครับใครที่ซื้อผมไปเป็นปู่โต๊ะอ่ะ เมื่อก่อนเราก็ได้มามีแบ่งแฟนเพจไปสิบกว่าดอกมั้ง
ครับ
เพราะสายตรงบอกเนี่ยลายมือปู่โต๊ะเลยแต่เราเราเชื่อพ่อแทน
ครับ
นะครับเราเชื่อพ่อแทน อ่าซึ่งผมบอกเลยครับว่า ข้อมูลที่บอกว่าพ่อแทนเป็นศิษย์ปู่สุขเนี่ยชัดเจนแล้วยันนะลือชาก็เป็นยันที่ปู่สุขใช้จานหลังพระประภามณฑลด้วย พ่อแทนเป็นศิษย์ปู่สุขจริงหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ไม่มีปัญหาครับ อ่าเรื่องข้อมูลมักเครื่องเปิดบ่อยๆยิ่งสนุกยิ่งชอบ นี่เห็นไหม นี่คือเห็นป่ะหลวงพ่อแทน นี่คือรูปหลวงปู่สุข เนี่ยรูปหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่รูปพ่อแทนในโบสถ์ ผมว่าเนี่ยเป็นยันที่พ่อแทนใช้ครับอันนี้พ่อแทนนะผมบอกเลยนี่เห็นไหมรูปพ่อแทน นี่รูปปู่สุข นี่คือตะกรุดปู่สุขอันนี้คือตะกรุดพ่อแทน นะครับอ่ะเนี่ยตะกรุดยันนะลือชาถ้าถามผมนะ อ่า พ่อแทน เนี่ยเป็นยันปู่สุขอ่าพ่อแทนศิษย์ปู่สุข นี่เพราะพระชุดนี้ที่ออกมา จากวัดแก้วฟ้าเป็นพระหลวงพ่อแทนทั้งหมด แล้วยันนะลือชาเนี่ย ถ้าไม่เจ๋งอ่ะ ปู่โต๊ะใช้ตัวเดียวจะเลื่องลือเหรอครับ ถ้าไม่เจ๋งอ่ะ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจะใช้เหรอ ตะกรุดหลวงพ่อแทน นะ หาไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมเล่นพระมายี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยได้ อันนี้เป็นชุดที่แกะออกมาแล้วชัดเจนทั้งหมด ใครอยากได้กดหัวใจกดเก้ามาเยอะๆนั่นแหละครับมันจะทำมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ของถูกจากผม ที่ต้องบอกวันนี้ เจ้าของอ่ะมีตะกรุดเครื่องไฟด้วย มันไม่แบ่งผม ตะกรุดเครื่องไฟสุดยอดมากนะ ตะกรุดเครื่องไฟก็คือตะกรุดที่ทหารญี่ปุ่นน่ะเอาเครื่องไฟเครื่องปั่นไฟมาแลกอ่ะ ชุดนั้นอ่ะเป็นลงถม นะครับตะกรุดหลวงพ่อแทนยันนะลือชายันเดียวคำว่านะลือชายันนะลือชาปู่โต๊ะยังใช้นะลือชาหลังปิดตาตัวเดียว ที่เลื่องลือ แน่นอนครับการที่จะลงอ่ะจานอ่ะแต่ละตัวต้องมีคาถากำกับอยู่แล้วครับ สำหรับตะกรุดหลวงพ่อแทน เท่าไหร่เท่านั้นที่เหลือผมเก็บเพราะตะกรุดชุดเนี้ยตอนนั้นผมได้มาสิบกว่าดอกแล้วผมแทบไม่เหลือเก็บเลย นี่แบ่งให้เหลือเท่าไหร่ผมเก็บ อยากให้ทุกคนได้ใช้เหมือนกัน นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตะกรุด นะฮะณลือชาดอกเดียวคุณใช้ไปเลย เลี่ยมทองเล็กๆก็ได้ต่อเป็นข้อสร้อยก็ได้ โอ้โห เท่าไหร่ดีอะ เอาแบบง่ายๆแล้วกัน วันนี้วันเดียวเท่าไหร่เท่านั้นแหมตะกรุดพ่อแทน ดอกละ ฟังผมนะ ฟังให้ดี เฉพาะวันนี้นะ ดอกละ หนึ่งพัน บาท ใครเอาพิมพ์ปิดไปครับ ดอกละ หนึ่งพัน ใครเอาพิมพ์ปิดไป ของมีเท่านี้ ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ดอก เอาพันเดียวพอ ใครเอาพิมพ์ปิดไป ทำไมหลวงพ่อแทน นะ จึงเป็นวัตถุมงคลพ่อแทนเนี่ย จึงเป็นของที่คนมีเขามักไม่ขาย เราไม่เห็นวัตถุมงคลพ่อแทนเนี่ย ออกมา สู่ตลาดพระเครื่องก่อนหน้านี้เลย จนมีชุดเนี่ยที่แตกกุออกมาจากที่วัดเนี่ยครับ แต่แตกออกมาก็หมดครับ ทำไมคนพื้นนี้ให้แตกมาเท่าไหร่เขาก็ซื้อเก็บจนคนหนึ่งเยอะๆจนหมดนะ นั่นคือคำตอบ เพราะ พ่อแทน ท่านได้แสดงความมั่นใจให้กับลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนี่ยเหล็กจานพระราชทานอยู่กับพ่อแทนนะ นะครับพ่อแทนท่านได้ทำให้นะครับโลหะที่หลอมละลายเป็นของเหลวกลับมาเป็นของแข็ง มีภาพถ่ายอยู่ในนะครับโลกโซเชียลทั่วไป พ่อแทนยืนองค์ที่นั่งนั่นคือเจ้าอาวาสวัดประสาทพระครูสมุอำพลยังต้องนั่งอ่ะคุณคิดเอาแล้วกัน ดอกนั้น หนึ่งพัน บาท พระเกจิที่ปู่โต๊ะกล่าวว่าพลังจิตท่านสูงมาก มีพ่อแทนเสกที่ไหนนะฮะไม่ต้องมีฉันก็ได้ เนี่ยพระเกจิที่ทำให้หลวงปู่โต๊ะต้อง มาหนึ่งพรรษามาแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงพ่อแทน แม้กระทั่งงานศพของหลวงพ่อทอยพ่อแทนปู่โต๊ะก็ยังต้องมาณลือชา นะเป็นยันที่หลวงปู่สุขใช้จานในวัตถุมงคลหลวงปู่สุข คิดดีฮะถ้าเป็นแม่ทัพก็ต้องใช้ยันเนี้ย เนี่ยคำว่าณลือชาเนี่ยนะครับคำว่าลือชา นะมันเป็นคำบอกถึงอยู่แล้วครับว่าความยิ่งใหญ่ความเกรียงไกรนะฮะความกล้าหาญ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดทั้งนั้นนะ หนึ่งพัน บาทสำหรับตะกรุดที่ผมเล่นพระมายี่สิบกว่าปีก็ไม่เคยได้เลยสักดอก หลวงพ่อต้องจานเองทุกดอกครับ ใช่ไหม เนี่ยหลวงพ่อจานมือครับจานเองทุกดอก อันนี้จานมือแน่นอนตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันแต่ฟอนต์ลายมือเดียวกัน นะครับเนี่ย เขาเรียกว่า เป็นเครื่องรางที่ ทั้งประเทศมั่นใจได้ถ้าเอ่ยชื่อหลวงพ่อแทนอ่ะไปจบครับเท่าไหร่เท่านั้นที่เหลือผมเก็บ